ดราม่าแล้วหลังมีภาพ เอส กันตพงศ์ฟื้นแล้วแต่เหตุใดครอบครัวต้องปิดข่าวไว้ทำแฟนคลับเป็นห่วงกันทั้งประเทศเรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งใจอย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดังเอส กันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก และทางด้านคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามีเป็นระยะให้แฟนๆได้ทราบซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของเอส กันตพงศ์ลุกขึ้นมานั่งยกมือไหว้ หลังหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลอีกทั้งทางแอดมิดเพจวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าวันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอสเก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมากซึ่งก็ทำเอาแฟนๆใจชื้นขึ้นมาแม้ไม่ได้มีการยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเกิดดราม่าหลังมีข่าวเอส กันตพงศ์ฟื้นแล้วแต่ครอบครัวปิดข่าวไว้ทำหลายคนเป็นห่วงโดยชาวเน็ตรายดังกล่าวได้คอมเมนต์ในเพจคุอิซากโชว่าจริงๆฟื้นแล้วแข็งแรงมันก็เป็นเรื่องน่ายินดีปะแล้วทำแม่มต้องปิดบังอยู่ได้เป็นไรไม่รับโทรศัพท์เป็นรอไอเหมือนไม่อยากบอกสื่องงใจว่าถ้าดีขึ้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตรายอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจริงค่ะจริงค่ะแค่รู้ว่าฟื้นก็ดีใจมากๆแล้วอยากให้ออกมาแถลงอะไรให้แฟนๆรู้บ้างเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ